ถึงเวลาอัปเกรดลิงไก่ไซย่าเลเวลเก้าแล้วเพื่อน โอ้โห ปะทะนกกระจอกเทศเลเวลสองร้อยห้าสิบชนะได้หรือไม่อ่าโอ้โหเอาล่ะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Manok Na Pula ศึกไก่ชนพลังสุดเทพกันอีกเช่นเคยนะครับผม แม่สำหรับใน part ที่แล้วนี่ เราก็ได้อัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับเจ้าไก่ชนตัวใหม่ที่กำลังจะเข้ามาเร็วๆนี้ ซึ่งก็เป็นร่างเกียร์สี่ของเจ้าลูฟี่ น่าจะอยู่ในร่างของบาวแมนหรืออะไรนี่แหละนะ อยากจะรู้จริงๆว่าเจ้าไก่มังกี้ดีลูฟี่ตัวใหม่นั้น จะต้องอัปเกรดจากตัวเดิม หรือว่าจะมีให้เราซื้อกันก็ไม่รู้ ไม่แน่นะครับผมอาจจะต้องมาใช้หลอดทดลองที่ว่างเปล่าของเรา เพราะว่าตอนนี้นี่เจ้าไก่ของเราก็เรียกได้ว่าอัพจนมาเป็นโคตรลูกเจี๊ยบไซย่าเป็นที่เรียบร้อย น่าจะถึงเวลาของเจ้าลูฟี่กันบ้าง หรือเปล่าก็ไม่รู้ และสำหรับในวันนี้พี่จะมาทำการอัปเกรดเลเวลของเจ้าลิงไก่ไซย่าสีชมพูให้กลายเป็นเลเวลเก้าอืมระหว่างตัวนี้กับเจ้าลูฟี่ ตัวไหนจะเก่งกว่ากันอ่าตอนนี้ก็เป็นเจ้าลิงไก่ไซย่าที่ออร่าสีเขียว ถึงเวลาอัปเกรดลิงไก่ไซย่าเลเวลเก้าแล้วเพื่อน โอ้โห ในที่สุดเจ้าตัวนี้ก็มีความเก่งกาจเพิ่มขึ้นอีกขั้นหนึ่ง เหลือเงินประมาณ แปดแสน กว่าล้าน และนี่ก็คือค่าพลังของเจ้าลิงไก่ไซย่าที่อัปเกรดมาแล้ว ดูสิทุกคน เอาละเราก็อัปเกรดเข้าไปเลยละกัน เดี๋ยวมาดูกันอีกทีว่าคราวนี้จะใช้เงินเยอะขนาดไหน แม่ก็น่าจะเยอะพอดู นี่อุ้ยสามล้านล้านสองแสนกว่า แม่พอไหวไหมเพื่อนก็ต้องไหว เจ้าตัวนี้จะเก่งกาจขนาดไหน เล่นออนไลน์กันเลยละกัน มีคนออนประมาณ ห้าพัน นะผมตอนนี้ อืม ไป เดี๋ยวมาดูกันหน่อยสิตัวไหนจะเก่งกาจ โอ้โห ปะทะเจ้าไก่ดำ เลเวลเก้าเท่ากัน ลิงไก่ไซย่าสี่ปะทะเจ้าไก่ดำ hello สวัสดีเพื่อน แม่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เข้ามาทักทาย แม่เป็นยศแบบ silver อย่างนั้นเหรอ ตายซะเถอะอือหือหน้าอกกระแทก ว้าว ชาร์จพลังที่สั่งสม แม่ถึงเวลาการปลดปล่อยพลัง ว้าว ตัวแรกก็โชคร้ายหน่อยนะแค่โดนเข้าไปเต็มๆ เอือ เก้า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  เป็นไงล่ะเพื่อน ลาก่อน ผู้ต่อสู้คนแรกก็เรียกได้ว่าวอร์มมือได้ดีพอสมควร และในตอนนี้พี่ก็เลเวล สี่หมื่นสี่พันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถ้ามาถึง สี่หมื่นห้าพัน นะครับผม เงินเดิมพันก็จะเพิ่มขึ้น นี่โหมดไก่ธรรมดาตอนนี้ เราก็สามารถเดิมพันได้เกือบจะร้อยล้าน เก้าสิบห้า ล้านกันเลยทีเดียว เดี๋ยวเปลี่ยนด่านนิดหนึ่ง สู้กันบนดาวอังคาร ลุยเลยเพื่อน ลิงไก่ไซย่าออกอาละวาดโอ้โห ไก่เจ้าสาว เฮ้ย ชนะศูนย์เลเวลหนึ่งซะด้วย ลิงไก่ไซย่าสี่ปะทะไก่เจ้าสาว สวัสดี อืมทำไมเสื่องซึมขนาดนี้ เลือดเก้าร้อยอย่างนั้นละเพื่อน อุ้ย เตะช่อดอกไม้กระจุย แม่รับไปอีกหนึ่งลูกกลายเป็นผุยผง ว้าวอาปากร้องไห้ชีวิตยังเศร้าไม่พอต้องมาเจอแบบนี้อีก <laughs> เรียบร้อยไปอีกหนึ่ง <laughs> เฮ้ยน่าสงสารกันเลยทีเดียวช่วงนี้จะมีคู่ต่อสู้โหดๆหรือเปล่าต้องมาดูโอ้โห นี่มันไก่หุ่นยนต์ลิงไก่ไซย่าสี่ปะทะเจ้าไก่หุ่นยนต์สุดโหดเฮ้ยเลือดก็สี่แสนกว่าจะสู้ได้ไหมนะเลเวลตั้งสิบห้าจัดไปเพื่อนมัดกระหน่ำเหล็กเข้าไปโอ้โห ไม่เข้าวะผมเจ้าตัวนี้ก็ถือว่าเป็นหุ่นยนต์ตัวพิเศษเลเวลก็ต่างกันเกินใช่ไหมเดี๋ยวต้องรีบเลเวลสิบน่าจะพอแบบสู้ได้นิดหนึ่งเฮ้ยน่าเสียดายแต่ก็ยังดีที่ไม่เสียเงินนะโอ้โห สู้กับเจ้าไก่นักมวยลิงไก่ไซย่าสี่ปะทะเจ้าไก่บ็อกเซอร์สวัสดีเพื่อน good fight อย่างนั้นเหรอฉันก็หวังว่าจะเป็นการต่อสู้ที่ดีมาตอนนี้ ลุย ออร่าเหลืองมาเชียวเพื่อนโอ้ย เฮ้ยแบบนี้ก็รู้เลยใครชนะ ไม่มีใครต้านทานบอลเกงกิของฉันไปได้หรอกว้าวทิ้งกาดกันอีกแล้ว เออ ตัวนี้เลเวลต่ำนิดหนึ่งก็เลยชนะ I am Thanos ต้องกลับไปจุดเริ่มต้นแม่ผัดกันแพ้ผัดกันชนะโอ้โห ไก่นักมวยเลเวลน้อยกว่าเดิมอีกลิงไก่ไซย่าปะทะเจ้าไก่บ็อกเซอร์ออร่าม่วง Don't cry อย่าร้องเลยนะเฮ้ยฉันคือธานอสเลยนะเพื่อน <laughs> ลุย พลังหมัดกับพลังเตะ ลูกเตะนี่แรงกว่าพลังหมัดอยู่แล้วเพื่อน <laughs> อย่า ถ้ามีลูกบอลพลังที่เล็กกว่านี้ฉันก็จะใช้กับนาย <laughs> แม่ต้องมาใช้ลูกใหญ่ตลอดเปลืองพลังอืมมีเก่งกว่านี้หรือเปล่าพอเจอเก่งก็พ่ายแพ้อีกให้ตาย <laughs> โอ้โห เจ้าไก่ดำตัวนี้นี่ธรรมดาธรรมดาลิงไก่ไซย่าสี่ออร่าเขียวปะทะเจ้าไก่ดำแม่นายคือเจ้าไก่น้อย hello อุ้ยทักทายด้วยคนนี้น่ารักอย่าพลังหมัดกระหน่ำหน้า ต่อยซะบวมเฮ้ยนายช่วยปล่อยพลังเร็วๆหน่อยสิเดี๋ยวในวันนี้เราว่าจะลองไปสู้กับเจ้ามังกรน่าจะมีโอกาสที่แม่เอาชนะเจ้ามังกรได้หรือเปล่าคุยเพลินๆกลายเป็นผุยผงไปอีกหนึ่งตัวลองสู้นกกระจอกเทศดูสิลิงไก่ไซย่าสี่ปะทะนกกระจอกเทศ เลเวลสองร้อยห้าสิบชนะได้หรือไม่อ่าโอ้โห คลิทีเลือดยังไม่ลด แม่ถือว่ามาทดสอบเป็นกระสอบทรายให้หน่อย ดีโดนเข้าไป โจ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 สามแสนกว่าผม แม่ต่อยยังไม่แรงเลยนะเอือ นกกระจอกเทศนี่แหละโอพีกลับมาก่อนเพื่อนนายต้องเจอคู่ต่อสู้สุดโหดโอ้โห ตายแล้วเพื่อน ไซตามะเลเวลยี่สิบลิงไก่ไซย่าสี่ปะทะไซตามะหนึ่งหมัดพลังโหดที่สุดหวัดดีจ้าเจ้าไซตามะอืมเงียบเฉยรู้ตัวว่าจะชนะงั้นสิอย่าลูกเตะปะทะหนึ่งหมัดเฮ้ยตีเข้าร้อยสามสิบเอ็ด โอ้โหทำนิ่งๆขู่ๆพูดถึงตัวโหดๆก็แม่โผล่มาทันทีโอ้โห เจอรุ่นพี่ เลเวลยี่สิบครับผม <laughs> ลิงไก่ไซย่าสี่ปะทะลิงไก่ไซย่าสี่อุ้ยออร่าเต็มทักทายมาก็ต้องทักทายกลับใครจะเป็นฝ่ายชนะอุ้ยหมัดกับหมัด ไม่ต้องคิดถึง <laughs> ยังไงเราก็พ่ายแพ้ โอ้โหคราวนี้พ่ายแพ้สองทีติดให้ตายเถอะเพื่อนว้าว ลาก่อนโลกใบนี้เออ <laughs> ชื่อไดสันแอดไว้ก่อนละกันนะ เผื่อแก้แค้นนะผม <laughs> เอ้ยเดี๋ยวเราก็คงต้องค่อยๆอัปเกรดแม่ยังมีแบบว่าภารกิจการอัปเกรดเจ้าลิงไก่ไซย่าให้เป็นเลเวลยี่สิบอีกก็คงต้องเล่นกันไปยาวๆมาเปลี่ยนด่านลุยโอ้โห ไก่สายฟ้าอ่ามาเจอกันหน่อยลิงไก่ไซย่าปะทะไก่สายฟ้า อู้ออร่าเหมือนกันเลยนะเพื่อนเขียวๆเลเวลถัดไปของเรานี่น่าจะมีการเปลี่ยนออร่ายา พลังลูกเตะสายฟ้า ว้าว ลูกบอลแสนเข้มข้น เดี๋ยวฉันจะเติมพลังงานให้เอาไปกิน ไม่ต้องก็ได้เพื่อนพลังฉันเยอะอยู่แล้ว <laughs> เอือ เฮ้ยคู่ต่อสู้หลากหลายจริงๆก็ยังพอมีผู้เล่นคนอื่นอยู่นะถ้าอัปเดตมาเมื่อไหร่อย่างที่บอกยังไงคนก็เยอะน่าจะแห่มาเล่นเจ้ามังกี้ดีรูฟี่ตัวใหม่นี่แหละโอ้โห โคตรลูกเจี๊ยบไซย่าเลเวลสี่ลิงไก่ไซย่าปะทะโคตรลูกเจี๊ยบไซย่าออร่าม่วงเฮ้ยเห็นแบบนี้นี่ พลังโคตรแข็งแกร่งลุย โอ้ยเจ้าลูกเจี๊ยบตัวจิ๋วอ่ะ แพ้แบบนี้เราน่าจะเสียเงินใช่ไหมโอ้โหหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านเจอตัวที่เลเวลน้อยๆแต่ว่าเก่งกาจแบบนี้เราก็เสียเงินสิเจ้าไก่กล้ามนี่หว่า ลิงไก่ไซย่าสี่ปะทะเจ้าไก่กล้ามอู้ออร่าทองสว่างเชียวนะลุยอย่า โดนหมัดกระหน่ำ <laughs> เลเวลห่างเกินลิ้นห้อยกันเลยทีเดียวเราลองไปสู้เจ้ามังกรกันสักนิดหนึ่งลองดูสิลุย ลิงไก่ไซย่าปะทะเจ้ามังกรอีกแล้ว สีเขียวอย่างนั้นเหรอเพื่อน ลูกเตะอืมสามแสน เฮ้ยเขียวกับฟ้า ปั๊บปราบ อ่าดูสิสามแสนกว่า เลือดค่อยๆลดลง แต่ก็ยังไม่เยอะมากปึ๊บปึ๊บปรึ๊บนี่ โดนเข้าไปสามแสนสี่ โอ้ยเลือดค่อยๆลงทีละนิดทีละหน่อย แม่ความสามารถตอนนี้เอาชนะได้ไหมนะ อุ้ยมีแบบโจมตีเบาด้วย แย่กันเลยทีเดียว โอ้ มาปุ๊บปุ๊บทองทองทอง โดนเข้าไป โอ้ย แย่เลยเพื่อน อืมทองทองทองแล้วก็สีทองอีก เอ้ยกดง่ายอยู่นะแต่เลือดแทบไม่กระดิก โอ้โห มาเจ้ามังกร ฉันขอยอมแพ้วันนี้ไปก่อน วันหน้านี่วัดกันอีกทีหนึ่งว้า โอ้โห เลือดกระดิกอยู่นะเท่าที่เห็นเฮ้ยเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับเจ้าลิงไก่ไซย่าที่เป็นเลเวลเก้าตอนนี้แม่เดี๋ยวเราจะต้องอัพให้แบบว่าเลเวลสิบน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดขึ้นพลังโจมตีน่าจะก้าวกระโดดรอเก็บตังค์กันก่อนนะทุกคนสำหรับใครที่อยากจะดูตอนหน้านะครับผมยังไงก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่อาติกันด้วยนะจะได้มีแรงใจในการเก็บเงินแล้วก็รีบมาต่อตอนหน้าให้ได้ดูกันต้องเก็บเงินเตรียมพร้อมเจอเจ้าลูฟี่กันด้วยสำหรับในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนยังไงก็ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ